S1 นะ เรียบร้อยครับ S1 นะ ดันน้ำอยู่หลายที่นี่ S1 นะ S1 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 นั่นนั่นนั่น เต็มปากเต็มคอกันไปเลยฮะ กบยาง S1 โคราชานะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนกันหนอเนี่ยฮะ อยู่ในปากเต็มปากเต็มคอมะกบยาง S1 โคราชา ของ นันัดนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมตี เน้นๆตื้อๆตรงนั้นไปหลายทีละมันดันน้ำม้วนกลับดันน้ำม้วนกลับอยู่หลายทีก็เน้นเข้าไปอีกเน้นเข้าไปอีก ก็เลยตอนเนี้ย บ่ายนิดๆแดดร้อนชิบหาย ก็โอเคครับ ใบสปริน เฉพาะเลยฮะส่งปลาตะเพียนมันก็จะตีน้ำไปอีกรูปแบบหนึ่งจากที่น้าเคยใช้ นะฮะก็ลองหาติดกล่องกัน ดูฮะ เผื่อจะชอบ action แบบนี้กันก็ เนี่ยกบยาง S1 โคราชา เยี่ยมจริงๆครับ